ปะ
คุณต่อครับเชิญครับ
Tao มันสุดยอดมาก เป็นการ เป็น Tao Tao ตีความเพลงพักตรงนี้นะครับเด่นเข้ากับเนื้อเรื่องได้ดีมาก เธอทำให้ทุกสัมผัสที่เธอดูแลเพื่อนฝูงนั้นเป็นความนุ่มนวลเป็นเหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ดูแลใกล้ชิดกันขนาดนี้แล้วจะจากลา เธอเอาหัวใจครูไปได้เลยนะบอกให้นะต้องบอกว่ามันซึ้งมากเยี่ยมมากครับ
ไก่ครับเชิญครับ
เอ่ออย่างที่พี่ต้อบอกนะครับยอดเยี่ยมมากครับวันนี้ Tao Tao ไม่หลุด character ของตัวละครนะครับตั้งแต่ต้นมาจนจบจนถึงมาไคลแม็กซ์ของเรื่องตรงนี้นะครับพี่ว่าเป็นเป็นจุดที่ทำได้ดีและ Tao ก็ทำได้ดีเป็นฉากจบที่สวยงามและประทับใจก็เนื่องมาจากอารมณ์ที่ต่อเนื่องมาจาก Tao ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอ่อวันนี้ร้องดีกว่าทุกๆครั้งเลย นะ มันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาช่วยเยอะนี่คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ให้เราไปพัฒนาในเรื่องของการร้องต่อไปเราใช้อารมณ์นำเมื่ออารมณ์นำปั๊บทุกอย่างมันจะมาไปตามไปตามอารมณ์ของเราออกมาเสียงก็จะออกมาลมจะออกมา dynamic ทุกอย่างจะเกิดขึ้นวันนี้ร้องได้ดีมากทำได้ดีมากครับ Tao โชคดีครับ
ป้าแต๋วครับ
อยากจะบอกว่า Tao อารมณ์ที่ Tao เล่นวันนี้ทั้งเศร้าทั้งสุขปะปนกันเนี่ยมันเล่นยากมาก แต่ Tao ก็แสดงออกมาได้ดีมาก ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปทำให้เรารู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมไปกับ Tao ด้วย พูดง่ายๆ สั้น ๆ เวลามันมีน้อย ร้องดีแสดงดีมีออร่า แล้วก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปขอเอารางวัลที่ปาหัวคชามาปาหัวเธออีกคนหนึ่ง
Tao วี ยี่สิบสามครับ เป็นอันว่า